สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ มาเดินดูแถว ลานองค์ปู่เก่าก่อนนะคะ พอดีมาเก็บพริกแล้วก็ เก็บมะเขือคายนะคะ จะเอามะละกอไปไว้ตำด้วยนะคะ ตำมะละกอให้เพื่อนๆกินทุกวันเลยนะคะ อาหารหลักตอนเที่ยงก็ตำมะละกอนะคะ อ่ะไปดูใครอยู่หน้าบ้านลุงพล ใครอยู่กันตรงนั้น นี่นะคะ ใครเนาะ อยู่กันหน้าบ้านลุงนะคะอ๋อมีเพื่อนเพื่อนนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะยะหนิง
หวัดดีหวัดด
เอายานิงสวัสดีค่
สวัสดี
ี
ะ
เอฟ ซี ช่องยะหนิงนะคะ
ไปจังไดมาจังไดนี่
โอ้ยมาจังซี่แหละเดินมา
บอก จะคืองามแท้
โอ้โห
จะคืองามแต่ใส่ผ้าถุงสวยเราไม่ได้เจอหน้าเจอตากันหลายวันเลยนะคะ
บอกเอากล้วย อืม
จ้ะไปอยู่ไสมา
ไปอยู่หุบเขามา
บอกไปทำอะไรที่หุบเขา
หุบเขาที่เลไล
หุบเขาที่เลไลไป
ใช่ไปอยู่
อาบน้ำค้างหรือเปล่า
ท่ามกลางแห่งแสงเทียน
อ๋อ
กลางคืนมาค่อยก็ไต่เทียนแล้วค่อยก็นอนที่เถียงค่อยก็กรีดยาง
อ๋ออาบน้ำค้างด้วยใช่ไหม
แล้วค่อยก็นอน นอนที่นู่นเลยตื่น
อาบน้ำค้างด้วยไม่ได้อาบน้ำธรรมดา
อาบน้ำโอ่งสิ
บอโอ
น้ำโอ่งน้ำฝนหนาวจับใจเลย
้ น้ำเทวดาประทานให้
อืมมันเย็นมากเลยเนาะ
เย็นมากเลย
อืม อ๋อไปอยู่ป่าอยู่ดงแล้ว
ตอนนี้
ไปอยู่ป่าอยู่ดงแล้ว
เข้าไปอยู่ป่าอยู่ดง
ใช่ ตอนอ่านี่ประมาณนี่อีกอีกห้าโมงครึ่งครึ่งหรือหกโมงเขาก็ขึ้นเขาแล้ว
เออ มันจะใส่รองเท้าบูทขึ้นไปแล้ว
เหรอ
ใช่ไปแล้วก็กไปจุดเทียนเขาก็มีเทียนใหญ่อยู่ เทียนใหญ่เขาก็จุดเทียนใหญ่ไว้ แล้วเขาก็กรีดยาง เมื่อคืนนี้รู้ไหมกรีดยางเสร็จรู้ไหมเขาก็มานอน
รู้ เออ
มานอนแล้ว
ฝน
ทันไหมเมื่อคืนนี้
ฟ้าร้อง คะ ฟ้าร้องกระหึ่มเลย
เออ
รู้ไหมว่าเขาทำยังไง ค่อยโอ้ยฟ้าร้อง ค่อยก็จับเอาหม้อแบตถ้าใครไปถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะรับรอง ขำแย่เลย
เหรอ
จับเอาหม้อแบตเอาเรานอนเนาะเราก็ใส่ผ้าถุงเนาะ
อืม
เอาแล้วก็เสื้อมาก็ธรรมดาเนาะเสื้อบางทีก็เสื้อมากระแหล่งเนาะ
เออ
คำเรานอนเด้นอนที่ป่าเนาะใครจะไปดูเราใช่ไหม
เออ
ที่เถียงนา
ที่เถียงนา
เออ
เถียงสวนยาง
ทีนี้รู้ไหมพอฝนตกปุ๊บฟ้าร้องครึ้มค่อยก็ตกใจมากอุ้ยลุกขึ้นมาค่อยจับหม้อแบตได้ใส่หัวค่อยลงมาเลยค่อยลืมเลยว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อไอ้แขนยาวแล้วก็ไม่ได้ใส่ว่อมไม่ได้ใส่อะไรเขาก็แล้วทีนี้เขาก็ใส่ผ้าถุงแล้วค่อยก็วิ่งไปหยอดน้ำกรดพอเขาวิ่งไปหยอดน้ำกรดผ้าถุงค่อยหลุดไหมผ้าถุงหลุดจะรู้ไหมค่อยทำไงเขาก็เอาปากนี่คาบผ้าถุงแล้วก็หยอดหยอดหยอดไป
ต้องรีบด้วยฝนก็จะมา
ถ้า เออไม่งั้นไม่ทันค่อยก็ถ้าคนใครจะดูค่อยมืดขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วทีนี้
เพราะว่าอีกอย่างก็มีแต่สวนเราก็คนอื่นก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้
ใช่มี ไม่ไม่เขาไม่สนแล้วเจ้าจะทำยังไงก็
เขาก็รีบเออ
อืม
คอยเขาไม่ดูใครแล้วใ
ทุกคนก็รีบแล้ว
อืม
ครก็ยุ่ง
ใช่
รีบกับเออ
รีบเก็บให้ทันฝน
แล้วค่อยก็เออจะมีเวลาอะไรมองแบตเตอรี่ใส่หัวเนาะแล้วก็มือนี้ก็ถือน้ำกรดเนาะมือนี้ก็ถือไม้เนาะ
คือมา
แล้วเอามือที่ไหนล่ะจะไปไอ
จับปลาตุ้ง
ใส่ผ้าถุงได้จะมานุ่งผ้าถุงนะมันก็นุ่งไม่ได้กับมือข้างนี้แหละเอามาใส่ปาก
เป็นค่อยปล่อยให้มันหลุดไปเลยแล้ว
อ่า
ก็เอามาใส่ปากก็คาบไว้ค่อยก็หยอดไปเสร็จแล้วนะพอค่อยมานั่งอยู่ที่มานั่งพอดีเสร็จแล้วค่อยมานั่งที่เถียงรู้ไหมค่อยนั่งขำคนเดียวโอ้ย <laughs> ถ้า
ทำตัวเอง
ถ้าเออขำตัวเอง เอาถ้าเขาเห็นเราตอนนี้เขาจะ
เอาแหละแล้วอันลุงหนีไม่ได้ไปบอก
ก็ไปก็อยู่คนละส้นละแจเนาะ
อื ม
อ่าไม่รู้ว่าใครไปอยู่ที่ไหนวันนั้นยิ่ง
เออ
อืม วันนั้นยิ่ง อ่ามันมาเร็วมากฝนน่ะ
อ่า
อืม
นั้นก็ได้ครึ่งเดียวนะ
บอก
เออหยอดทันครึ่งเดียวแล้วก็เปียกมาหมดเลย
ถ้ามาเร็ว ถ้าถ้าฟ้าแจ้งเตือนเพราะว่าอยู่
อ่าวันที่ค่อยคาบผ้าถุงอ่ะวิ่งนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่อยก็ใส่อยู่ใส่ผ้าถุงเหมือนกันแหละก็ก็รีบแต่ค่อยไม่ได้คาบเพราะมันไม่ได้หลุดเออวันนั้นมันหลุด
ค่อยเมื่อคืนนะเจ้ารู้ไหม
อืมแม่พี่ก็เกิดเรื่อง
ค่อยนะเอาแบบไม่ต้องเอาก้อนยางใส่เลยค่อยหยอดลงกดกดไปเลยแล้วก็รีบ
เออก็อย่างนั้นแหละ
แล้วก็กลับมาแล้วก็เอาก้อนยางน่ะขึ้นไปใส่
เออ
โอ้ยแรกพ่อพี่ว่าเฮ้ยเราทำอย่างนั้นเลยเหรอใช่ถ้างั้นเจ้าไม่ทันเพราะว่าเสียงฟ้าคำรามฝนก็กำลังจะมาเราต้องรีบอ่ะ
ก็แบบนั้นแหละ เออเมื่อคืนนี้เขาไอ้เตี้ยเขาไอ้ก๊อตแถวนั้นไม่ได้สักไม่ได้นะเขาไม่ได้เขาบอก
ใช่ ลูกชายเจ้าเมื่อคืนนี้ไม่ได้เลยนะ
ทิ้งหมดเลยเหรอ
แน่แน่เป็นไหมเห็นไหมทำไมไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ไหน
<laughs> ไม่ทัน นอนไปไปมานอนอยู่
เออ เออ
ยังใส่ลืมตื่น
อื
เอาแดงเนรมิต
<laughs> เพราะว่า
ม
ค่อยตื่นมาปุ๊บปับนะเหลียวฟ้า
อืม
ฟ้าเลื่อมนะแล้วก็
คนดังมาแล้ว
อืม
ปุ๊บแป๊บมาเลยเมื่อคืนนี้น่ะไวมาก
เลิก
อืม ไม่ไหวนะไม่ไหวเมื่อคืนนี้ค่อยว่าไม่ไหว
แต่ยังดีที่มันปล่อยๆ
ใช่มันไป
ใช่
เออ
ปล่อย
แจ้งเตือนไม่มาแบบโอ้เลย
ค่อยก็ยังดีที่เสร็จก่อนแล้วกลับไปนอนสัก
เออ
ถ้ามันมาแบบไม่มีปีไม่มีเขานะ
พักหนึ่งแล้วมันก็ค่อยปล่อยๆปล่อยๆมาแล้วทีนี้ก็
แล้วถึงแรง
ตอนตีสาม
แรง
นั่นแหละลูกค่อยแหละไปอยู่
มันแรงอยู่นะ
แม่น่ะเสร็จน่ะตีสองครึ่งพอดีมาพักได้สักสามสิบนาที
แม่พี แล้วลูกค่อยไปอยู่ยังไงทำไมถึงมันไปปล่อยทำไม
ไม่รู้เหมือนกันก็ถามข่าวอยู่เฮ้ยไอ้แน่งทำไมไม่มาหยดน้ำกรดก็ถามกับพ่อพีอยู่เมื่อคืน
ถามข้อดิ
อ๋
นี้น่ะ
ฟ้าร้องค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยไม่รู้เรื่อง
อ
อืม
เมื่อคืนนี้หลับ
เอาค่อยก็หลับอยู่แต่มันพอดีเหมือนมีเทวดาปลุกแล้วมันสะดุ้งเลยนะมันสะดุ้งออกมาแล้วเฮ้ยฟ้าก็เริ่มแห้งแท้ว่ะบ้าอยู่ว่ะสัน้
โอ้โหนี่ เออ โอ้ โอ
ถ้าเห็นธาตุมากนะมีท่านเมื่อคืนนี้นะ
ใช่ไม่มีใครทัน
ยังดีที่กรีดไม่หมดด้วย
ใช่
เออไม่มีใครทันถ้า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 มา
มันยังตั้งสติให้เราเนาะ
ใช่
แบบเร็ว
มัน
มาแบบ
แต่นี่
มันยังรอ
ปล่อยๆนะ
เออมันมาปิ๊ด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 ลอยให้ให้เราหยอดเสร็จให้โอกาสเราตั้งเป็นชั่วโมงเนาะ
ให้โอกาสเราไง เนาะ
เออแล้ว
ถ้ามาธาตุเนี่ยทีเดียวจบ
อืม
ใช่ทีเดียวจบ
<laughs> นั่งดูเฉย
เออ
ครั้งนึงเคยมาแบบพลาดมาเลยนะไม่
วันนั้นวันนั้นเราค่อยนั่งแล้วก็ก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วค่อย อะไรค่อย
ศูนย์นะมันเหนื่อยถ้าเรา
มันมันมัน
ๆเพราะว่ากรีดเสร็จแล้วก็
กรีดมาแล้วได้ทิ้ง
มันเบื่อเออ
เหนื่อยแล้วก็ยังว่าล่ะ
มันเสียดาย
ไอ้ถ้าเราหยอดน้ำกรดยังไม่ได้อย่าเพิ่งนับมีด
อาย่าหนิงเชิญนั่ง
เออ
มาเชิญนั่งนั่งนี่นี่
อย่าเพิ่งนับมีดค่อยว่าน่ะ
เออใช่
ให้ให้เราหยอดน้ำกรดเสร็จก่อนแล้วค่อยนับว่าเออได้แล้วหนึ่งมีดใช่
เสร็จแล้วค่อยเป็นของเราใช่
ถ้ายังไม่หยอดน้ำกรดจะคิดว่าจะได้นะ
ถ้าเรา มันไม่ใช่ของเรา มันยังเป็นของ
<laughs> เออ
อ่าฟ้าอยู่ฟ้าดิน
ใช่
ใช่
อ่าฝนอยู่ฝนมาแบ่งเอากับเรา
อืม
ตอนเย็นเราจะไปกรีดอยู่นี่
วันนั้น นี่เมื่อคืนนี้นะก็อุ้ยมันไม่รู้เป็นอะไร
เอาที่เจ้าเก็บวันไหนล่ะ
เก็บห้องของเจ้าน่ะ
ไม่ค่อยเก็บไม่เขาไม่ได้เก็บค่อยเก็บตัวนู้น
ไม่ได้
ไปขายโรงใหญ่เลย
เขาย้ายไปที่ของเหมาโอดแล้วเขาย้ายไปแล้ว
โอ
อ๋อย้ายไปนู่นแล้ว
้
เออ เขาย้ายไปกลุ่มนั้นแล้ว
เพราะว่าชุมค่อยเนี่ยจะจะเก็บพรุ่งนี้
เขาย้ายไปกลุ่มนั้นแล้วได้ยี่สิบเมื่อวานนี้เขาขายได้ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสอง โอ้
โอ้
ข่าวดีมากเลย
กลุ่มน้อยนะกลุ่มน้อยนะ
อืมข่าวดีเอ้ยถ้างั้นเราน่าจะได้ยี่สิบห้าเนาะ
กลุ่มกลุ่มแม่ปุ้มน่ะอ่า
เราอาจจะได้ยี่สิบห้าโอ้โห
ใช่เพราะว่าเป็นกลุ่มน้อยยี่สิบสาม
แต่ก็ถือว่าขึ้นอยู่นะ เพราะว่าวันนั้นน่ะเขาบอกว่าได้สาวสองอ่าหกสิบใช่ไหม แล้วทีนี้มันสาวสาม
ใช่ เออ
โอเค
เออวันที่วันที่ของค่อยขายวันที่เอ็นเจ้าไปนะสาวสองหกสิบ
จ้ะ เออนั่นแหละ
เออแล้วเมื่อวานนี้เขาขายอีกก็
ขนาดกลุ่มเล็กใช่ไหมโอ้
กลุ่มเล็กของแม่อ่านั้นสาวสาม
ยภาวนาสาธุได้สาวห้าเสียเนาะ
อืมนั่นแหละโอ้โห
ไม่ใช่ชาวจิตเหรอ
โอ้ยถ้าได้อย่างนั้นก็สาธุแล้วเนาะย่าหนิงเนาะ
เนาะ โอ้โหเนาะโอ้
โอ้ย กว่าจะกรีดได้ กว่าจะวิ่งฝนได้นะลำบากมาก
นั่นแหละ อืม
คอยก็เหมือนกันแหละ
ลำบากที่สุดนะคือช่วงหน้าฝน
ใช่
ถ้าช่วงหน้าหนาวก็โอ้ยสนุก
ใช่
กรีดเออกรีดได้
ทิวปักวิดวิดวิดไปแล้ว
เนาะขี่แล้วฉันจะก็ฉัน
แต่แต่น้ำยางไม่
ใช่
ก็มานอนสนุก
น้ำยางมันหมด
กรีดแล้วก็
เลย
เร็วเนาะ
นอนอยู่เลยใช่
เออ
แต่ว่าน้ำยางมัน
อืม
มันไม่เยอะมันหมดเร็ว
แต่ฝนหมดมันก็หมดน้ำยางนะ
ไอ้ทัพพูต้องไปประสบการณ์ในการกรีดยางด้วย
อืม
วิ่งทัพพูเวลาฝนมาวิ่ง
แม่
หัดไปกรีดช่วยพี่บ้างก็ดีนะ
เออ ชุมแม่เนี่ยเป็นหมดนะติ
โอ้โหพวกแม่แม่เนี่ยเป็นหมดเลยประเภทไอ้ทำยังไงดีชนชนิดแบบ
เออ เออ
ไอ้ชนิดแบบวิ่งสตาร์ทเลยนะ
เอา วันนั้นพ่อต้นเขาถามว่า เฮ้ย เจ้าใส่เกียร์หยังพ่อพีก็ไปใส่เกียร์หมา
<laughs> ไม่รู้เกียร์อะไรเขาบอกว่าเกียร์บอกไม่ไม่
เออ เออ มีการ ย่าหนิงเพราะว่าทางผ่านกันไง
ฮะ เออ
เพื่อนจินแล้วเพื่อนมีการเย้ยแล้วนะมันมาแล้ววะ
อ๋อ อ๋อ
มันมา
ทุกคนก็ใส่เกียร์กันเต็มที่เลย speed เลยแล้ว
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่
ห่วยว่าถ้ากินแล้วมันฝนตกใส่เนี่ยมันเสียหมดเลยนะ
ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เราก็พูดคุยกันเรื่องเก็บเอ่อกรีดยางกันนะคะ
อืม ใช่
ค่ะเอาทันก็ทันเอาไม่ทันก็ฝนมานะคะ
ก็นานๆทีได้เจอย่าหนิงนะคะ เพราะว่าย่าหนิงก็
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม